สวัสดีครับ ผมนายจักรกฤษ นินบดี รหัสนักศึกษา สามศูนย์ศูนย์สี่หกสามสองศูนย์ห้าห้า นะครับ วันนี้เราก็จะมาวิจารณ์ภาพวาดกันนะครับ ชื่อภาพว่าเกลนิก้านะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูประวัติกันเลยว่า ภาพนี้มีเรื่องราวมาอย่างไงนะครับ ที่วาดภาพนี้นะครับ ชื่อว่าปาโบลปิกัสโซนะครับ ซึ่งเป็นชาวสเปนครับ ส่วนภาพนี้นะครับ วาดขึ้นเมื่อคศหนึ่งเก้าสามเจ็ดครับ ประเภทของภาพวาดนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำมันบนผ้าใบนะครับนะครับเราก็จะมาดูขนาดของภาพกันนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้าคูณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรครับ ถ้าใครสนใจอยากจะดูภาพนี้นะครับ จะต้องไปที่พิพิธภัณฑ์เรียนาโซเฟียในกรุงมาดริดประเทศสเปนนั่นเองครับ ใครที่อยากดูนะครับ ก็สามารถจองตั๋วเครื่องบินไปดูที่พิพิธภัณฑ์เรียนาโซเฟียในกรุงมาดริดได้ครับ วาดนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงโศกนาฏกรรมการเกิดสงครามในประเทศนั่นเองครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนและประชาชนที่บริสุทธิ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะโดนลูกหลงไปด้วยนั่นเองครับ และเราก็จะไปดูการวิจารณ์ของเรากันว่าเรารู้สึกยังไงกับภาพนี้กันบ้างนะครับ และมีองค์ประกอบอะไรในภาพบ้าง ความหมายของแต่ละอย่าง จากที่เราวิจารณ์นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย อันดับแรกเราก็จะมาดูเรื่องสีกันก่อนนะครับ สีในภาพวาดนี้จะมีสามสี สีดำ ขาว เทานะครับ ซึ่งสีแต่ละสีนั้นบ่งบอกถึงความโศกเศร้าของประชาชนนะครับ และความโศกเศร้าของภาพวาดที่ไว้อาลัยให้แก่ผู้เสียชีวิตไปในการเกิดสงครามในครั้งนี้ครับ มานะครับก็จะเป็นการวาดภาพทับกันนะครับ แบบทับซ้อนกันหลายๆชั้นนะครับ ก็จะสื่อถึงความวุ่นวายของการเกิดสงครามในครั้งนี้ครับ ต่อมานะครับเราก็จะเห็นเปลวไฟนั่นเองนะครับ เปลวไฟนี้สื่อถึงการเผาทำลายล้างที่เกิดจากสงครามนั่นเองครับนะครับ ก็จะมีหน้ามนุษย์นะครับที่ทำหน้าแบบทุกข์ทรมานนะครับ ก็จะสื่อถึงประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับ ที่สูญเสียให้กับการเกิดสงครามในครั้งนี้ และความเจ็บปวดที่เกิดสงครามในครั้งนี้เช่นกันครับนี้นะครับก็จะเห็นสัตว์ถึงสองชนิดนะครับ หนึ่งคือกระทิง สองคือม้านะครับ กระทิงนะครับจะสื่อถึงความโหดร้ายของสงครามครับ สองคือม้านะครับจะสอดถึงความทุกข์ทรมานของคนและประชาชนนะครับ ซึ่งภาพม้าและภาพคนนะครับ มีการทับซ้อนกันนะครับ สื่อถึงความทุกข์ทรมานเจ็บปวดของประชาชน การวิจารณ์ภาพเกียวนิก้าของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนได้ความรู้จากการดูวิจารณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย